ที่ไหลอะนะ
ที่เนี่ยท่วมเนี่ย
น้ำ สิบ หนแล้ว
ใช่ตั้งแต่เริ่มฝนมา
อ๋อ มันไหลอยู่เรื่อยเนาะตอนนั้นนะ
ค่ะค่ะ
อันนั้นคือเอาเจาะ เจาะลงดินเลย <chuckles>
เจาะเลยเจาะรอบแล้วเอาปุ๋ยใส่แล้วก็ดินกลบ
เออ
<chuckles>
แต่มังคุดเนาะ แล้วก็ โอ้โฮ ปีเนี้ยแต่ง อื้อฮือ ชื่นใจเลย คือโป่งเลยครับ
ค่ะ โอ้
โป่งเลยครับเนี่ย ตอนปีก่อน ๆ ยังมีแน่นนะ อันเนี้ยเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ อันนี้ถ้าลูกใหญ่แน่นอน
หนูฝังไว้ประมาณเป็นเดือนฝ่าแล้วอาจารย์เนี่ยกระดานเหมือนจะได้กินนะถ้าใบเริ่มจะเขียวตอนนั้นนี่อย่างนั้นน่ะ
ถ้า ถ้าทรง อืม ใช่ไหม
แต่แถวนู้นเริ่มแตกใบอ่อนนะ
ก็ตอนนี้หลายที่อะใส่ปุ๋ยเททิ้งหมดเลย <chuckles>
ใช่ค่ะอาจารย์
เททิ้งหมดเลย เสียดายตังค์
นั่งคิดกับน้องแบบเฮ้ยนี่แกจะเป็นสิบผลแล้วนะไอ้วันที่เรานั่นเราก็ฝังเลยไหมไปซื้อเครื่องเจาะมาห้าพัน <chuckles>
เออ อา เออ ดี
แล้วมันจะไปไหนมันไปไหนไม่รู้แต่ว่าอย่างเงี้ย
อามันลงแต่
ใช่
แต่ดูใบเขียวนะ
อาจารย์มันจะกัดกันนะอาจารย์อย่านะกาแฟอย่าขนมจีนออกไปไกล
อา เออ ดูใบ ดูใบมันเขียวเนาะ
ๆค่ะ
ก็แสดงว่าได้ ได้ปุ๋ยอยู่ครับชุดเนี้ย
แสดงว่ามันต้อง
ทั้งที่ตอนแรกมันน่าจะเหลืองนะ ถ้าช่วง
ค่ะ
ถ้าช่วงน้ำขนาดนี้นะ
ใช่ใช่ ใช่
เออ อุ๊ย ไอเดียดี <chuckles> อันนี้เดี๋ยว พื้นที่ไหนต่ำก็
แต่ทุเรียนเนี่ยหนูใส่ไปเนี่ยอาจารย์แล้วมันไหลแบบฝนตกมันจักจักจักเหมือนเหมือนจะไหลจริง
เออ โอ้โฮเสียดายตังค์ อื้อฮือ
มันเหมือนว่าเหมือนจะไหลอ่ะ
ครับ เพราะถ้าน้ำมาเยอะ ๆ ไหลอยู่แล้วครับ ถ้าอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะแต่ถึงว่าทุเรียนมันจะเจาะแล้วมันจะรากมันจะเสียหายไหม
ทุเรียนอาจจะ
ว่าไม่ดีนะ
อาจจะไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องถี่ เป็นบางมุมอะได้ครับ
อ๋อ อ๋อ
อา สัก สี่ มุม อย่างเงี้ย มันต้องประยุกต์เอาครับ เพราะว่า อย่างเงี้ยไม่ไหว ถ้าใส่นี่ทิ้งเปล่าเลย
ค่ะอันนี้หนูใช้หกหลุมเจ็ดหลุม
อา ถ้า ถ้าอันเนี้ยอาจจะถี่หน่อย แต่ แต่ทุเรียนอะสัก สี่ มุมอะ ซ้าย ขวา หน้า หลัง น่าจะได้อยู่ครับ สี่ มุม
ที่หนูใส่ไปหนูว่ามันไหลนะ
อืม